สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ไหนกันคะอาจารย์ขา
อยู่เมืองตรังค่ะ วันนี้สอนแต่งหน้าที่ตรังนะคะ คนตรังเนี่ยจะออกเสียงว่าซัง
หรอคะไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
เธอก็ลองแหลงดูสิ
สั่ง
<laughs> แบบนี้ค่ะ ซัง
เห็นบอกว่ามีไกด์
เมืองซัง แล้วมีไกด์
โอ้ยไกด์เมืองตรังอยู่ไหนล่ะคะ
นะ เอาไกด์เมืองตรังมาหน่อยไกด์เมืองตรังมาหน่อย หาไกด์เมืองตรัง <laughs> นี่สาวตรังสาวตรังสวยเชียว
สวัสดีค่ะ
นะคะ อาจารย์พลล่าค่ะสาวกันตังนะคะ มาเมืองตรังต้องกินอะไรคะหนู
หมูย่างค่ะ หมูย่างเมืองตรังเท่านั้น
โอ้แล้วหมูย่างมีหรือเปล่าป่านี้
เดี๋ยวเราต้องดูนะคะ ว่ามีหรือเปล่าในตลาดนี้ แต่ปกติส่วนใหญ่เขาจะทานตอนเช้า ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อาจารย์พลล่านะคะ
สวัสดีค่ะ
ตังนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันก่อน
ตอนนี้เราก็มาที่ตลาด
ตอนนี้เราอยู่ที่ อะไรคะ
เซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ใช่
ต้องมาเดินเหรอคะ
ค่ะ ต้องมาเดินเพราะว่าวิถีชีวิตของชาวตรังก็เลิกงานอะไรก็จะมาตลาดนี้เป็นตลาดหลัก
ไปดูว่ามีอะไร
ใช่จะมาหาของกินแล้วไปนั่งกินเล่น เมื่อก่อนตรงนี้จะไม่มี
กิน
สายตรงห้าของร้อยร้อยกิน
ตลาดนี่อยู่ติดกับ
โรงพักหรือศาลากลางค่ะ
อ๋อโรงพักศาลากลาง
ใช่ครับ
อยู่ใจกลางเมืองเลย
ใช่อยู่ใจกลางเมืองเลย แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเซ็นเตอร์พอยต์
ไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
อ่ะคุณแม่ขายอะไรบ้างคุณแม่ขา คุณแม่ขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อ๋อยี่สิบกว่าปี
โอ้ยยี่สิบปีแล้วชื่อว่าร้านสามพี่น้องนะคะ
อุ้ยมีซี่โครงด้วย เหมือนไอ้นี่เลยที่เราไปกินน่ะที่เชียงใหม่อ่ะที่เชียงรายอ่ะ
อ๋อหนูยังไม่เคยไป
นี่คือซี่โครงหมูย่าง
ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำๆเลยนะคะ
มาอุ้ย
ต้องจัดแล้วเธอซี่โครงเอาเธอเท่าไหร่เธอเท่าไหร่ คุณแม่ค่ายพลือเขาซี่โครงเนี่ย
ขีดละห้าสิบบาท
อ้าวเอาสองขีดไหม
แล้วแต่ครับ
เอาสอง
ได้ค่ะ
คุณคุณแม่เอาเอาเอาซ่องขีดนะคุณแม่นะ
สองขีดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่สองขีด
จริงเหรอโอเคค่ะ
อืม
เอาเอาร้อยหนึ่งเหมือนเดิม
โอ้
จ้าคุณแม่ขอแบ่งเป็นสองถุงนะคุณแม่นะ
นิ่มเวอร์
ย
โอ้คุณแม่จุ๊บจับจุ๊บจับเลยอ่ะโอ้ยคล่องมากเลยอ่ะก็ขายมาแล้วยี่สิบปีไงคล่องมากจุ๊บจับจุ๊บจับเลยคุณแม่
ได้ประหยัด
ชิมหน้าร้านคุณแม่เลย
คุณแม่ที่นี่เขามีค่ายกออยู่บ้างไหมไม่มีใช่ไหม
ร้อยร้อย มีความหวานอ่ะร้อย ร้อยร้อย
คนเนาะ
โอ้เข้มข้นมากเลยเดี๋ยวน้องเก็บมาเก็บเก็บ นี่ร้านข้าวแกงนะคุณผู้ชมขายแกงเนาะคุณพี่แกงส้มนี่ปลาไรคุณพี่ขาไข่ไรคะ
ปลากระพงกับแกงส้มไข่ปลาค่ะ
ไข่ไข่ไข่ปลาไรคุณพี่ขา
ไข่ปลาอินทรี
น่ากินมากเลยคุณผู้ชมขาไข่ปลาอินทรี
ด้วย
โอ้ย
วิเชียรเหรอ
อ๋อ อาจารย์ต้นต้องแวะร้านนี้พ่อพ่อค้าขายแกงคือแบบว่า
ต้องแวะอุดหนุนเป็นทุนการศึกษาน้องนิดนึง
ของไหมก็
อุ้ยโถสวัสดีค่ะมีโถเหมือนต้องกินที่ร้านเลยอะโถ
เนาะ
โอ้มีนี่เขามีที่นั่งให้เรานั่งกินด้วยอ่ะ
เป็นข้าวราดแกงเลยใช่ไหมครับ
เรียงของชาวใต้อันนี้เป็นแกงหมูลูกเรียงนะคะรู้จักไหมคะลูกเรียง
รู้จักไหม
นี่เลย
ไม่รู้จัก
ลูกเรียงคือต้นสูงสูงเหมือนสตอแต่ต้นจะสูงมาก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นเออเขาเรียกว่าเป็นผักชั้นสูง เป็นเป็นผักชั้นสูงเลยคือคนใต้เนี่ยต้องกินอาหารชั้นสูงเท่านั้น
เท่านั้นใช่ไหม
ใช่
เต้าอัน
จริงไหมคุณแม่ เรียงอยู่สู้นะคุณแม่เนาะเอายากนะ
เออ
เขาหายากนะเธอต้องหาบนเขานะมันเขาไม่ไม่ได้ปลูกไม่ได้ปลูกได้
มันไม่เหมือนลูกเนียงที่มันเอามาเพาะมาปลูกได้
เอา
ใช่อันเนี้ยเนี้ยลูกเหลียง
ใช่ต้นอยู่บนเขา
ใช่แล้วจะกลิ่นนี้ก็คือจะจึ้งกว่า
อ่ะรสชาติเป็นยังไงอะ
ไม่เคยกินค่ะไม่กิน
คนใต้นะไม่กิน
ไม่กินตอไม่กินเนียงไม่กิน
เธอต้องกินแล้วเดี๋ยวต้องกินโชว์ในกล้องแล้วอืมมันมัน
มันจะมัน
จะมีความมันมันจะมันกว่าสตอ
หรอ
ใช่แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะไม่แรงเท่าสตอนะใช่แต่จะมีความฉองใกล้เคียงกัน ความฉองเป็นภาษาภาษาฝรั่งเศส
แปลว่า
แปลว่าเหม็น
ร้านคุณแม่กับข้าวเป็นยี่สิบสามสิบอย่างเลย
เยอะมากเลยของเยอะมากเลยโถ
ว้าวแต่ส่วนใหญ่คนจะซื้อแกงประมาณ
เห็นแล้วอยากนั่งกินที่ร้านเลยอยาก
กินดี
เดี๋ยวมานะคุณแม่นะ เดี๋ยวมากินแครานเลยคุณแม่ คุณผู้ชมอันนี้ของแปลกเลยนะ
ไม่เคยกิน
เอาเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินอ่ะ มังคุดคัดคุณผู้ชมขามีที่นครเท่านั้นนี่คุณแม่ทำเองเหรอคุณแม่ เขาฝากเหรอคะนี่สงสัยฝากจากนครแน่เลยอ่ะเนี่ยนะครับใช้มังคุดที่ยังไม่สุกอ่าเป็นมังคุดแก่
มังคุดคัดเขาเรียก
และก็ทำยากนะ
ใช่มังคุด
ทำยากนะอันเนี้ยเขาต้องปอกทั้งยางเลยมันจะเป็นยางเยอะมากเลยอ่ะจากต้นขาชิมอ่ะเธอชิมอ่ะ
มันจะกรุบกรุบ
อ่า มันพึ่งมั้ง
ร้อย มันกรอบอ่ะ
กรอบใช่
แปลก
เด็กเคยกินหรือเปล่า
เคยกิน
เออมันจะมีความกรอบมีความอมเปรี้ยว
อืมอร่อยดีแปลกๆกรอบๆปีหนึ่งทำไมมีครั้งเดียวล่ะคะคุณแม่คะ
ก็มันออกหนึ่งครั้งไงต่อปีอะมังคุดอะเออ
อร่อยค่ะอร่อย
สรุปว่า
ร้อย
อร่อยคุณผู้ชมค่ะ เจอทีมงานที่เหลือแล้วค่ะไปดูซิว่าแอบกินอะไรกันอยู่นะคะ
ค่ะ
ทีมงานอาจารย์ปิงปอง
ร้อยไหมคะ
ร้อยไหมคะเธอกินอะไรเธอกินอะไรคะ
อนุญาตถ่ายนะคะ
ร้อย
ร้อยมากค่ะร้อยร้อย
ทำไมเหมือนขอส่วนบุญเลยอะร้อยร้อยเมื่อกี้ร้านแรกเป็นข้าวราดแกงของแกงส้มก็น่ากินเนอะทู
น่ากินมาก
โอ้แกงส้มแล้วก็แกงส้มไข่ปลา
เราต้องไปแวะ
ร้อยไหมคะ
ร้อยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
คุณนี้คุณคุ้นจังเลยค่ะ
ภาคอื่นจะไม่มีนะคะนี่คือจำปาดะทอดคุณแม่จำป้าข้องกันให้คุณแม่คะ
อันนี้จะมาต้องข้องอ่าต้องต้องปานข้องปังงา
พังงาเหรอคุณแม่มาไกลนะคุณแม่เนาะโลย่อยยากแรงเลยคุณแม่คะ
ลูกใหญ่เลยค่ะลูกใหญ่มันมีไส้มีมีข้องพันไส้น้ำผึ้งไส้น้ำผึ้งเสือไม่ได้ลูกเขาที่บัตร
โอ้
เพลงเนาะ
นี่คือจำปาดะทอดมีเฉพาะภาคใต้เท่านั้นนะตัวนี้
ภาคใต้ค่ะ
ใช่
มันติว
เอาลูกเป็นอย่างนี้หรอ
ใช่มันจะไม่เหมือนมันคล้ายๆขนุนแต่ว่าขนุนมันจะมีอะไรขนุนน่ะมันจะมีเขาเรียกว่าข้างในจะหนาแต่เนี้ยคือจะเป็นเนื้อหมดเลยขนุนมันจะมีเส้นมันจะมีแบบเหมือนใบแบบใบ
จำปาดะ
ทอดเม็ดในสุกมันอร่อย
ใช่
ใช่นี่กำลังทอดอยู่เมื่อกี้เพื่อนซื้อไปแล้วคุณแม่เนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนซื้อไปแล้วค่ะค่ะร้อยคุณแม่ร้อยค่ะขอบคุณค่ะและแล้วเราก็มาชิมร้านข้าวแกงคุณแม่
ใช่ต้องแวะเลยเพราะว่าคนขายนี่แหละ
ซึ่งอาจารย์ต้น
ค่ะ
กินไปแล้ว
จะหมด
เหลือแต่กระดูก
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย
กับข้าวที่นี่อร่อยมาก
อ่ะอาจารย์จะชิมนะ
ได้ค่ะ
แกงส้มแกงส้มชอบไข่ปลานะฮะใส่มะละกอไส้หลอกอแกงส้มหลอกอไส้ไข่ปลานะคะไข่ปลาอินทรีย์ค่ะเปรี้ยวมีความเปรี้ยวมีความเผ็ด
ใช่อร่อย
เครื่องแกงเข้มข้นมากสรุปว่า
ร้อย
ร้อย